โอเคนะครับผมเดี๋ยวก็จะ test ชุด cross band นะครับผมตัวนี้ เป็น ภาคส่งนะครับภาคส่ง มี ตัวนี้ภาคส่งนะครับเสาตัวนี้นะครับภาคส่ง ตัวนี้ภาครับเสาล่างนะครับตัวภาครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวกดคีย์ครับ test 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 ครับหกสิบวัตต์นะครับ test หนึ่งสองสาม test หนึ่งสองสามสี่ test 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 อยู่ที่ volume อยู่ที่ volume ของแต่ละตัวนะครับว่าสัญญาณที่เราปรับเสียงไว้ นะครับถ้า เราปรับเสียงไว้ได้นะครับมันก็จะชัดเจนนะครับผมโอเคอ่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ test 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 ทดสอบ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  ทดสอบทดสอบ ครับเราพูดมาสมมติว่าสัญญาณทางไกล เข้ามานะครับฝั่งนี้ ตัวนี้จะสั่งคีย์นะครับเสียงก็จะออกที่ตัวนี้นะครับ ทดสอบทดสอบ test one two three ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ test one two three ทดสอบทดสอบ นะครับเวลาไป test ใช้งานนะครับค่อยปรับแต่งเสียงอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับอ่ะ ประมาณนี้ครับจบครับ